จังหวัดพะเยาเนี่ยหมดเงินไปหลายสิบล้านนะครับในการที่จะวิจัยจ้างบริษัท ดังๆหลายบริษัทจ้างมหาลัยดังๆหลายหลายมหาลัยนะฮะ มาวิจัยการพัฒนากว้านพะเยาแต่ก็บ่ได้รับคือวิจัยแล้วแต่บ่ได้นำมาพัฒนาจริงๆนะฮะแต่จะทำจะได้ให้ทุกคนเนี่ยสำนึกที่ว่า กว้านพะเยาเนี่ยมีบุญคุณกับคนทุกทุกๆคนนะฮะแต่ทุกคนยัง ยังถือว่า บัจจัยบัจจัยเขาเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ
เอ่อเกี่ยงไปเอ้าเทศบาลรับผิดชอบไปจังหวัดรับผิดชอบไปอบจรับผิดชอบไป
ครับ
อบตรอบกวานรับผิดชอบไป ซึ่งมันบัจจัยสรุปแล้วคืออยู่ที่จิตใจคนนะฮะพอเราสามารถทำจิตใจคนให้มีสำนึกได้ ก็จะนำมาซึ่งกว้านได้ในส่วนตัวของภาคธุรกิจคิดว่าน่าจะมีแค่นี้เองนะฮะ
ครับ
ครับ
ไอ้สว่าง เป็นคน ที่ เป็นชมรมนะครับเป็นเครือข่ายในการดูแลรักษาป่าต้นน้ำกว้านพะเยา คิดว่า กว้านพะเยาปัญหาของกว้านพะเยาปัญหาของป่าต้นน้ำกว้านพะเยานั่นมีอย่างพองครับ
การพัฒนาของยังท้องถิ่นตั้งบนแล้วไปนี่นะครับเปิดจัดมีการจัดสร้างผนัง ผนังกันน้ำ นะครับซึ่งคำว่าผนังกันน้ำนี่จริงๆแล้ว ถ้าความถ้าความหันของเจ้าบ้านก็คือเป็นถนนนั่นนะ นะครับเพื่อท้องถิ่นนั่นก็หวังจะเอาเพื่อเอาหนทางไป คือคือชุมชนแอลหลอกกว้านมันได้ม่วนดีมันได้เจริญดีแต่มันนึกถึงผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับวิถีระบบนิเวศของป่าซึ่งตอนนี้นะครับป่าที่เคยวางไข่ เลาะบ้านที่เจ้าบ้านอยู่เลาะกว้านละฟังนั่นนะครับป่ามาขึ้นไปวางไข่ละ นะครับมันมีผลกระทบกับคนที่หาป่านะครับหันชัดแล้วว่าพี่น้องที่มาจมนะว่าโอ้แต่ก่อนนี่ป่ามาวางไข่ต่ำตรงต่ำน้าที่เปิ้นดีเลาะบ้านเปิ้นนี่มาเดียวแบบนี้แล้วครับมันจะไปทึกไปตึกตีตังที่เปิ้นถมดินท่านเนี่ยมันก็ถอยก็สุพรรณป่านั่นก็หายไปเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่เจ้าบ้านเปิ้นปะนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นห้อมเป็นหูที่ขวาเปิ้นแปลงว่าอยู่แต่ป่ามันเหมือนคนนี่มันมาหู้แล้วครับว่าห้อมหูตะใดมันไปถึงไปปะสิก้อนดินไปผนังกันดินมันก็ถอย และอย่างคือระบบนิเวศของป่าหายไปจากนั้นนะครับนี่คือการพัฒนาของภาค มาว่าจะภาครัฐหรือภาคท้องถิ่นนะครับซึ่งที่ผ่านมาเขาเขาแก้ปัญหากันจุดบนนี้มันมันมาได้ผลแต่ต่อไปผมเชื่อว่าถ้าเขาได้ ตั้งคณะกรรมการประชาคมลุ่มน้ำคือว่าถ้ากว้านพะเยามีปัญหาแล้วเชื่อว่าปีน้องกลางน้ำปีน้องปลายน้ำเปิดก็ต้องมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าแม่น้ำสายเดียวกันเขาจะได้แก้ปัญหารวมกันนี่คือทางออกของปัญหา
ครับขอบคุณครับ ปัญหากว้านพะเยานั้นค่อนข้างจะหนักจะหลายนะอู้กันไปก็อู้เหมือนนะครับ อาจารย์มนตรานักวิชาการ จากมหาลัยนเรศวรครับ พอจะ หันปัญหาของกว้านพะเยาได้ในในระดับต่างๆจะได้ครับในระดับพื้นที่ในระดับนโยบายหรืออะไรอย่าง พอมีข้อสังเกตหรือว่าได้ได้หันปัญหาหลังจากที่ได้มา ศึกษามา ลงกว้านได้หันอะไรอย่างพองครับลอง ลองเสนอความ
ครับ
ปัญหาเข้ามานะครับ
สิ่งที่สำคัญผมเห็นว่านโยบายการพัฒนา ของกวานพะเยาเนี่ยนะครับมันถูกปรับเปลี่ยนไปโดยวาระของผู้นำของภาครัฐค่อนข้างมากโดยที่ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์หรือมีอำนาจในการต่อรองนะครับหรือถ้าเข้าไปก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งหรือเป็นแค่ไม้ประดับในการพัฒนากวานพะเยาเท่านั้นนะตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับเราเราไม่ได้มองเป็นของหน้าหมู่นะครับมันก็เลยเกิดปัญหาซ้ำซากและกฎหมายต่างๆมันก็ซ้ำซ้อนกันแล้วก็มีหลายหน่วยงานที่ถือกฎหมายคนละฉบับมันก็ทำให้เกิดความขัดเขินในการ แก้ปัญหาร่วมกันนะครับต่างคนต่างแก้เฉพาะจุดดูเหมือนว่าเป็นการมองแบบแยกส่วนแต่เราไม่ได้มองเหมือนกับระบบร่างกายของเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกวางที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตถ้าส่วนไหนเจ็บส่วนต่างๆก็เจ็บตามแล้วก็เกิดความเจ็บป่วยนะครับอันนี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนโยบายและกฎหมายที่มันทับซ้อนกันและมันขัดเขินกันนะครับ
ขอบคุณครับเฮาหันปัญหาแล้วเนี่ยพี่น้อง เนาะทีนี้ผมอยากจะ อยากจะหันอยากจะได้ข้อเสนอจากปีจากน้องของเฮาเนี่ย ว่าเฮาจะช่วยกันแก้ไขปัญหาได้จะได้ นมัสการท่านพระคุณเจ้าก่อนกันแล้วกันครับ
สำหรับอาตมาก็มองว่า ถ้าเขาคิดว่าเป็นปัญหาของคนตึงหมู่นะ เพราะนั้นคนพะเยาก็บ่ต้องไปคิดว่าต้องรอผู้ว่าคนนั้นคนนี้มาก่อนสสคนนั้นคนนี้มาก่อน มาใจว่าย้ำหาเสียงกันก็ดีสสคนนั้นมาก็ตั้งเวทีหน้าพ่อขุนว่ากันกำ ถ้าได้เป็นสสไปก็โชคดีไป ทำได้ก็หาย ก้วนเนี่ยเขาจะกักน้ำก้วนไว้ใจกี่เปอร์เซ็นต์ กึ่งหนึ่งของก้วนเขาจะต้องเอาไปล้างเขาจะล้างเนาะก็คือล้างทิ้งสุกี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะหู้แต่ณปัจจุบันนี่ถ้าถามว่าเขากินน้ำก้วนไปนี่หนึ่งปีนี่กี่ลิตรเขาก็ตอบได้เพราะมีไผบอกไว้ ถ้าเขาบอกโห่แม้กระทั่งตัวเลขของการใช้น้ำก้วนนี่เขาก็เหมือนกับดำน้ำคุณไปตลอดก็ถ้าหากว่ามีการประกาศว่าน้ำก้วนวิกฤตที่สุดแล้วแล้วก็มีสารปนเปื้อนหนักที่สุดแล้ว คนทั้งหลายก็บ่อยากมาเมืองพะเยาเขาจะเริญพร
ครับผมท่านนายกครับ มีข้อเสนอมีทางออกให้กับกว้านพะเยาจะได้พ้องครับ
เข้าใจว่า เทศบาลจะเป็นใหญ่หมดนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องเป็นใหญ่ต้องมีส่วนร่วมอย่างสำคัญเลยนะครับที่จะกำหนดทิศทางก่อนเขามานั่งอู้กันเอี้ยดีแล้วครับนะครับมาว่าเขาจะเอาจะได้อ่ะเขาจะ พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับจะเป็นแหล่งโบราณก็ดีอาศัยความร่วมมือในที่สุดครับทุกภาคส่วนครับ
ครับในสายตาของของคนทำธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยอยากให้มันเป็นจะได้ครับ
กว้านพะเยา ผมบ่อยากให้กว้านพะเยาเอ่อบ่จะกว้านพะเยาเนาะบ่อยากให้จังหวัดพะเยาเนี่ย เติบโตไปอย่างไร้ทิศทางเหมือน อ่าจะให้พะเยาเนี่ยเป็นเหมือนพัทยากะจะให้พะเยาเนี่ยเหมือนเชียงใหม่กะ หรือจะให้เหมือนกรุงเทพคงบ่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากจะให้พะเยาเนี่ย มีเอกลักษณ์มีตัวตนของตัวเองอยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับไปกวานพะเยาสวยนะ ถ้ามีโอกาสฉันจะกลับมาพักอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ไอ้สมศักดิ์ว่าจะได้ครับเรื่องชีวิตเรื่องเกี่ยวกับกว้านพะเยาเกี่ยวกับตัวเก่าเกี่ยวกับการทำมาหากินในกว้านเนี่ย จะมีข้อเสนอมีทางออกจะได้เกี่ยวกับของของพี่น้องชาวประมงครับ
ครับความคิดของคนอยู่กับกว้านนะครับเนาะซึ่งผมเองเนี่ยก็อยาก จะให้ อยากจะหันนะครับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับเนาะเข้ามาจับไม้จับมือหันหน้าเข้าหากันครับปัจจัยบินหลังเข้าหากันเนาะบินหลังคนละทิศละทางปัจจัยครับต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับหาทางออกร่วมกันนะครับแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูตัว เนาะเพราะว่ากว้านพะเยาของเราจะน่าอยู่ต่อไปนะ
ครับผมไอ้สว่าง กึดจะได้กับ ทางออกที่จะให้กับกว้านพะเยาและลุ่มน้ำอิงทั้งหมดครับมีข้อเสนออย่างครับ
ผมคงจะเน้นการ การพัฒนานะครับว่า ควรจะพัฒนาไปทิศทางใดดีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่าการพัฒนาของบอกว่าจะภาคไหนก็ได้นะครับภาคเอกชนก็ได้ภาครัฐก็ดี ซึ่งจะเน้นเอาความเจริญเอาความสวยหรูเป็นเป็นหลักนะครับที่แท้จริงๆแล้ว ผมได้สัมผัสกับฝรั่งที่เป็นมาท่องเที่ยวนะครับเป็นแต่ก่อนนี่ป่อเปิ่นมาเอวสมัยที่ขวายาว สะพานขุนเดชนั่นนะครับเป็นขวาไม้นะเปิ่นถ่ายรูปไปแล้วเปิ่นไปเมียงฝรั่งปุ่นเปิ่นเอาให้ลูกคนพอเปิ่นว่าเนี่ยถ่ายมาจากจากวัดพะเยาทีนี้ลูกหลานเปิ่นที่อยู่ละแวกนั่นเปิ่นอยากจะหันขวาจ้านเปิ่นก็เลยป้ากันมาท่องเที่ยวเปิ่นมาจอท่านมาถ่ายรูปมันหมีแล้วครับตอนนี้เป็นปูนไปแล้ว นี่ครับผมอยากจะนึกย้อนภาพว่าเออถ้าเปิ่นหันสภาพเป็นขวาจ้านอยู่เนาะ นะครับนี่คือความมาเก่าแต่ถ้าเขาพัฒนาไปจ้านนี่เป็นปูนบ้านเปิ่นไปเลยจ้านนั่นเปิ่นก็มาถ่ายเปิ่นก็ไปจังไห้เหียนี่ครับคือการพัฒนาที่มันมายั่งยืนแล้วก็ มาสอดคล้องกับบ้านเฮาเนาะ
ครับครับผม
ครับ
อาจารย์มนตาครับมีข้อเสนออย่างในส่วนของนักวิชาการที่ทำงานกับท้องถิ่นมาครับ
ผมเห็นด้วยกับทุกท่านคือเราต้องร่วมไม้ร่วมมือกันแต่จะร่วมไม้ร่วมมือกันยังไงอ่ะนะครับจะให้ใครเป็นเจ้าภาพอะไรแบบนี้คือคือผมไม่ผมไม่ทราบแต่ผมคิดว่าคนที่เป็นเจ้าภาพต้องเป็นชาวพะเยา นะฮะจะอยู่ในรูปแบบไหนก็อะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ต้องมากำหนดแล้วต้องมาคุยกันไม่ใช่ตั้งจับวงคุยกันไปคนละวงนะครับดังนั้นชะตาและทิศทางในการพัฒนากวานพะเยามันจะถูกกำหนดโดยคนพะเยาโดยรูปแบบไหนก็ตามนะฮะไม่ใช่ให้ทางภาครัฐเนี่ยเป็นประธานหรือเป็นเจ้าภาพผมคิดว่าตรงนี้ผมผมไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าถ้าคณะกรรมการชุดนี้หรือสภาชุดนี้มีขึ้นมาแล้วเนี่ยทางอบจเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนงบประมาณทุกปี
ครับสรุปปัญหาของกว้านพะเยาในวันนี้นะครับและก็ทางออกที่พี่น้องชาวบ้านของเราได้อู้ได้จากัน ก็จะมีประเด็นสำคัญคือเรื่องของข้อมูลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เรื่องของการบริหารจัดการกว้านพะเยาในเรื่องของความเป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะคนพะเยาจะต้องมาเป็นเจ้าภาพในการจัดการกว้านพะเยาครับ ที่ขาดบ่ได้คือการมีส่วนร่วมนะครับของพี่น้องชาวบ้านในทุกภาคส่วนครับ อาจจะเป็นการจัดเวทีเสวนาแบบนี้นะครับหรืออาจจะมีการ อู้จ๋าในรอบ ในวงใหญ่กว่านี้แหมนะครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางในการพัฒนากว้านพะเยาต่อไปครับขอขอบคุณพี่น้องและก็นมัสการพระท่านพระคุณเจ้าครับที่มาร่วมเสวนาสนทนาท้องถิ่นในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ